ดูกล้วยดีกว่า เดินผ่านมาแล้ว นะ เป็นยังไงเนาะ ขุดไปขุดมาก็มาเจอผักอันเนี้ย โคราบีสีม่วง เอาไปด้วย ไปต้ม สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะเอาดินใส่กระถางไปเพาะผักอีกนะคะ นี่ จะทำข้างนอกก็ กลัวไม่สบาย ไม่สบายอยู่แล้วแหละ มันก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่หรอก แต่ว่า เวลาเรานั่งอยู่เฉยๆ มันอาจจะหนาว ยายก็เลยถือโอกาสมา ทำในบ้านผัก เอาใส่กระถางใส่กระถางเดี๋ยวขนเข้าบ้าน เนาะเนี่ยในบ้านผักมันจะอุ่น ก็เลยเตรียมกล้องมาด้วย ในระหว่างที่ทำก็ไลฟ์สด คุยกับ เอ็กซี ไปด้วย เนาะ มา ยายขอเอาดินผสมดินก่อนนะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมา มาว่าจะมาไอ ถ่ายดอกดอกไอ้นั่น ดอกพรุนป่าให้ดู ถ่ายไปถ่ายมาก็ได้มาทำงาน <laughs> ได้มาทำงาน วัดวัดมัน ไม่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 เพลียเหมือนวันก่อนแล้วแหละ มันแค่ นานๆไอ ไอแล้วมันจะเจ็บหน้าอกเพื่อน มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วแหละ เริ่มดีขึ้นอยากทำงานละ โอ้ ร้อนแล้วเนี่ย ไม่ร้อนได้ไงเนี่ยเพื่อนๆ อันนี้ก็อย่างหนาเนี่ยไอตัวแรก ตัวที่สองหนามากอีก ตัวที่สอง ตัวที่สาม อีกตัวที่สี่อีก เอาให้มันลงไปสิ โอ้ย ยายขอทำก่อนนะไลฟ์สดดีกว่า เดี๋ยวก่อน มาเพื่อนๆ ไลฟ์สดพอดีพี่หมื่น ไปหน้าบ้านพี่หมื่นเรียก ก็เลย ได้ไปช่วยพี่หมื่นเขาเปลี่ยนล้อรถ อืม ปกติ รถเขาจะเปลี่ยนล้อเวลาหน้าร้อนเขาก็เปลี่ยนต่างหากหน้าหิมะตกเขาก็เปลี่ยนต่างหากเนาะ อยากจะเพาะแบบ ผักอันนี้ผักนอกนะ อันนี้ยัง สลัดไม่ได้เพาะนะ เพาะอะไรที่ใหญ่ใหญ่ไม่ได้เพาะนี่กะหล่ำหัวใจ อันนี้เพาะไปแล้วบรอกโคลี กะหล่ำหัวใจเพาะหรือยังกะหล่ำม่วงบรอกโคลี โอ้กะหล่ำหัวใจยังอันนี้เพาะแล้ว อันนี้ นะ เออไป เดี๋ยวเพาะก่อนเพาะไว้เพาะไว้ในนี้นี่ขึ้นแล้วอันเนี้ย อันนี้คือ เฮ้ยบรอกโคลีนี่ขึ้นแล้วนี่ กะหล่ำม่วงก็ขึ้นแล้วนี่ กะหล่ำดอกกะหล่ำยังไม่ขึ้น อันนี้ขึ้นแล้วนี่บรอกโคลี เสร็จแล้วอันนั้นพวกผักฝรั่งยายยังไม่ได้เอาอะไรมาเขียนยายก็วางไว้อย่างนั้นก่อน เนาะ นี่แล้วอันนี้จะเพาะนี่ ถั่วฝักยาว ไทย เพื่อนให้ที่ส่งเมล็ดมาให้วันนั้นน่ะเดี๋ยวลองดู เพาะก่อนเขาบอกว่าเพาะก่อน รอดูมารอลุ้นกัน เนาะ แล้วก็แตงกวาโลกเบลเลอร์เลย เดี๋ยวมารอดูกันเดี๋ยวยายจะเพาะไว้ เดี๋ยวค่อยเอาไปไว้ในบ้านนะคะ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวจะรดน้ำวันนี้ยายเอาไว้ในนี่ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขนเข้าบ้าน ไม่เอาแล้ววันนี้หนาว เออเดี๋ยวไม่สบายหนักกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวยายจะรดน้ำ แล้วก็ไปเอาไก่เข้าบ้านไก่ยายปล่อยไว้ให้มันอยู่ข้างนอก ค่ะ พรุ่งนี้ค่อยเอารถเข็นมาใส่เอาเข้าบ้านมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่หนาวมากในบ้านพักมันก็อุ่นอยู่แล้ว แต่ว่า จะเอาไว้ในนี้เลยก็ไม่รู้ว่าวันไหนมันจะหนาวอีกอะนะอืมถ้าอากาศแบบนี้เอาไว้ข้างนอกก็ได้ ดูกล้วยดีกว่าเดินผ่านมาแล้ว นะ เป็นยังไงเนาะ โอ้ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราจะตัดออกเนาะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า ลูกเล็กๆไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวจะตัดออกอีกเนาะนี่เดี๋ยวก่อน หรือเปิดไว้เพื่อนๆเอายังไงดี เปิดไว้ไหม เปิดไว้ดีกว่านะ เปิดถุงพลาสติกไว้นะแต่ว่า จะปิดถังไว้ คลุมไว้คืนนะคะ ช่วย คลุมไว้คืน เก็บใบสะระแหน่ไป ชงชาดื่มดีกว่า เดี๋ยวยายจะขุดทิ้งแล้วนี่ เยอะเกิน สะระแหน่เมืองไทยเรานะเนี่ย ยายเอามาจากไทยนี่ มาจากสวน ขึ้นเต็มเลยข้างนอกเอ้ยรอดเด้อนี่ ข้างนอกก็ไม่ตายนะคะ นี่มันทั้งนั้นเลยนี่ เอาไป ทำชา หอมหอมโอ้ย อยากกินลาบอยากกินน้ำตก โอ้ยคิดแล้วก็อยากเดี๋ยวขุดฟันสิงโตไปต้มกินกับ น้ำพริกดีกว่า บอกแล้วว่าเข้าแล้วไม่ไม่ไม่อยากออก <laughs> จะว่าจะมาใส่แต่ จะเอาแต่ดินใส่กระถางดูดิ ไปถึงไหนถึงไหนแล้วนี่ อยากจะเอาไปต้มกินกับ ไอ้นั่น แจ่วปลาร้า ขอขุดก่อนเด้อ ออกดอก ขุดไปขุดมาก็มาเจอผักอันเนี้ย <laughs> โคราบีสีม่วง เอาไปด้วย ไปต้ม ดูดิเยอะแยะเลยนี่ อร่อยนะเนี่ยเพื่อนๆนี่ กินแบบนี้อร่อยอร่อย เอาไปยำทำเป็นคะน้าหมูกรอบ ดูดิเต็มเลยนะ อ่อนๆอย่างเงี้ย หวานกรอบ ไปเพื่อนเออได้แค่นี้แหละกินคนเดียว อยากกินแกงคั่วนะเนี่ย แกงขี้เหล็กก็อยาก แต่ว่าเดี๋ยววันหลังก่อน วันนี้ไปจิ้มน้ำพริกก่อน ไปเข้าบ้านแล้วหนาวแล้ว